สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าต้อยชวนมาห่อของขวัญให้เด็กค่ะ โดยใช้ของที่อยู่ในบ้านเนี้ยค่ะ ง่ายๆก็คือขวด น้ำอัดลมที่ค่อนข้างจะมีความแข็งนิดนึงนะคะ ถ้านิ่มแล้วเขาจะ ห่อไม่ได้ค่ะ แล้วก็เอามาตัดนะคะ ให้พอประมาณว่าเราต้องการความสูงหรือรูปร่างยังไงนะคะ พอได้ตัดแล้วนะคะ ถ้ามีความคมก็ขัดความคมออกด้วยกระดาษทรายนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางว่าเขาประมาณเท่าไหร่ เพื่อที่ จะตัดไอตัวที่เราจะพับลงไปเนี่ยค่ะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณ4เซนนะคะ 4เซนกว่าหน่อยหนึ่ง ตัดโดยรอบเลยค่ะ ให้ประมาณ ตัดให้เส้นเล็กพอประมาณว่าเขาไม่สามารถที่จะดีดตัวได้ค่ะ เพื่อที่จะติดกาวยึดกันสองฝั่งตรงข้ามนะคะ ตัดรอบแล้วเราก็ลองกดดูนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะ พอที่จะปิดได้ไหม ทีนี้เราก็จะได้กล่องของขวัญน่ารักน่ารักสำหรับที่จะใส่ ทอฟฟี่หรือว่าช็อกโกแลตให้กับเด็กๆได้นะคะ ก็จะได้มองเห็นว่าข้างในมันเป็นอะไรนะคะ ก็แปลกไปอีกแบบนึงค่ะ น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากขวดน้ำอัดลมในบ้านนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดปากขวดนะคะ โดยใช้กาวสองหน้าเนี่ยค่ะ ยึดสองข้าง ฝั่งตรงข้าม ให้เขายึดติดกันนะคะ โดยรอบค่ะ ให้เป็นฝาปิดลงมาโดยรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราปิดกล่องแล้วนะคะ เราก็จะมาทำโบสวยๆสำหรับที่จะวางอยู่บนกล่องนะคะ เรามาดูค่ะ ดูขั้นตอนว่าเราจะทำโบแบบไหนนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ตัดริบบิ้น2ชิ้นนะคะ แล้วก็ แต่งปลาย ตัดปลายก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเชิงลงมาค่ะ วัดความยาวพอประมาณนะคะ ว่าให้เขาพ้นโบลงมา ตัดปลายริบบิ้นให้เรียบร้อยนะคะ พอแต่งเสร็จแล้วเราก็เอามาติดกับตัวกล่องนะคะ ค่ะ เป็นหางลงมานะคะ 2 ชิ้นก่อน ติดไปตรงกลางเลยค่ะ ตรงปลายนี่เราจะแต่งเป็นยังไงก็ได้นะคะ จะเป็นแฉกเป็น ค่ะ แล้วแต่ค่ะ ตามความชอบนะคะ ติดไปแล้วทีนี้เราก็จะมาทำ โบสวยๆค่ะ ตัวนี้ก็จะย่าต้อยจะ มีสอนไว้แยกต่างหากด้วยนะคะ ทำเป็น พับไปพับมาเนี่ยค่ะ ด้วยริบบิ้นเส้นเดียวยังไม่ต้องตัดนะคะ จนกว่าเราจะทำเสร็จ จะเป็นชิ้นแรกเนี่ย ชิ้นที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ด้าน ข้างละ3นะคะ ข้างละ3พับไปพับมานะคะ เสร็จแล้วจัดให้สวย แล้วเราก็จะแม็ก ให้เขาอยู่ ตัดปลายให้เท่ากันก่อนค่ะ ใช้แม็กให้อยู่นะคะ เท่ากับว่า อยู่ข้างละ3นะคะ แล้วเราก็จะทำอีกชิ้นหนึ่งให้เป็นคนละสีนะคะ ทีนี้จะเป็นสีเงิน ก็ให้เล็กลงมานิดนึงค่ะสำหรับสีเงินนี่คือชั้นบนเนี่ยเราก็จะทำแค่ข้างละ2เท่านั้นนะคะ วิธีทำก็คล้ายๆกันนะคะ คือพันใช้โบ ใช้ริบบิ้นเส้นเดียวโดยยังไม่ต้องตัดออกมานะคะ เราก็จะพันกลับไปกลับมานะคะ ทั้งสองข้างจับให้แน่นอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เหมือนกับชิ้นแรกเลย แต่นี่เราจะทำแค่ข้างละ2เท่านั้น ค่ะ พับกลับมาด้านบน ค่ะ แล้วก็ม้วนกลับไปข้างล่าง แล้วก็จัดแต่ง ให้ได้ทรง แล้วก็จะตัดหางให้เท่ากันเหมือนกันค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะแม็ก เพื่อให้เขายึดติดกันนะคะ เพราะว่าโบตัวนี้ ไม่สามารถที่จะใช้พับได้ง่ายๆเหมือนริบบิ้นผ้านะคะ เราก็เลยใช้วิธี แม็กค่ะ เพื่อให้เขาอยู่ทรง แล้วก็ไม่หนีออกจากกัน แต่งปลายก่อนค่ะ แต่งปลายริบบิ้นเสร็จแล้วทั้งสองข้างก็เอามาซ้อนกันนะคะ ค่ะ ตัดริบบิ้นสีที่เป็นตัวล่างนะคะ ประมาณ8เซนติเมตรกะเอาค่ะ ว่าให้มันพอดีกับ ดอกริบบิ้นโบนะคะ แล้วก็ทำเป็นตัววงกลมค่ะ เพื่อที่จะติดด้านบน ของโบนะคะ ทำเป็นวงกลมก่อนค่ะ ค่ะเอาทั้งสองชิ้นมาซ้อนกันนะคะโดย ตัวที่ ข้างละสองเนี่ยค่ะจะอยู่ด้านบนนะคะ ค่ะแล้วก็จะเอาตัววงกลมขึ้นมาติดข้างบนอีกทีหนึ่งค่ะ ติดไว้ตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะเอาไปติดตรงกล่องของขวัญนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะลองมาทำกันค่ะย่าต้อยทำได้ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะเด็กๆก็ทำได้นะคะ สวยแบบและแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะทำง่ายๆ เราจะทำหางริบบิ้นเพิ่มขึ้นอีก2ชิ้นนะคะ2เส้น ค่ะโดยใช้ สีเงินนะคะใส่เป็นฝั่งตรงข้ามกันค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นมีเชิงแบบสวยๆนะคะ แล้วก็แต่งหางให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะแล้วก็ติดเข้าไปก่อนที่จะติดตัวโบนะคะตัวดอก ติดกาวสองหน้าเสร็จเราก็ใช้ตัวดอกโบติดลงไปเลยนะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการห่อของขวัญให้เด็กคราวนี้ค่ะ คลิปนี้ย่าต้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ